พพ4736คันนี้เดิมๆเลยนะ น่าจะปี20แล้วมั้ง 75,000ต่อเขา70,000นะ แรกๆก็จะซื้อแจ๊สแล้ว ไม่ไหวว่ะมันเปาะ รุ่นนี้ดีกว่ารถในตำนาน นะอย่างน้อยๆก็เอาติ๊กนะ <laughs> แต่เครื่องสามห่วงนะ เดินนี้เดิมๆเลย ยังไม่มีติดแก๊สด้วยเกียร์ออโต้ นะ ก็ดีนะน้ำไม่เข้า คันเก่ามาก่อนหน้ายิ้มใส่สามห่วงอันนั้น50,000หลังๆขายเป็นซากรถเหลือ อะไรเหลือ6,000คันนี้ซื้อสัก70,000นะ โอเค ก็มีประโยชน์นะ คนแก่ก็ชอบของแก่นะโอเคจบครับ